ก่อนอื่นเลย ผมขอขอบคุณเพจผู้แปล สามารถเข้าไปกดติดตามเพจไปสนับสนุนเพจผู้แปล ผมจะทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าดูจบแล้วถ้าชอบช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ตั้งแต่มาที่โลกใบนี้ ลาน่าเป็น monster ชนิดแรกที่เราได้บังเอิญเจอ ใน Magic World พวกมันเป็นศัตรูมาสคอตตัวพื้นฐาน ซึ่งลาน่ามีหลากหลายประเภท และหนึ่งในนั้นคือเป้าหมายของพวกเราในวันนี้ ลาน่าทองคำ พิจารณาจากสถานการณ์ของเรา เราจึงตัดสินใจว่าที่นี่เป็นที่เดียวที่เราจะสามารถฟาร์มได้ ลาน่าทองคำเปล่งประกายดุจทองคำ อัตราการเกิดของพวกมันนั้นต่ำมาก แต่ถ้าคุณสามารถฆ่ามันได้สักตัวแล้วก็ คุณก็จะได้รางวัลอันมีค่ามากมายมหาศาล นอกจากนี้ยกเว้นเลเวลที่สูงของมันแล้ว พวกมันก็ยังมีพลังโจมตีและพลังเวทที่ต่ำ แถมไม่มี skill โจมตีอีกด้วย สรุปคือ มันคือถุงของขวัญที่ให้ EXP สูง ให้ rare item และเป็นการฟาร์มที่ปลอดภัย ด้วยปัจจัยเหล่านี้ ลาน่าทองคำจึงได้ชื่อเล่นจากเหล่าผู้เล่นว่ากล่องของขวัญ ผู้เล่นหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการฟาร์มพวกมันเป็นสิ่งที่สนุกที่สุดที่สามารถทำได้ในเกมแล้ว ลาน่าทองคำอัตราการเกิดค่อนข้างสูงในกลาง dungeon นี้ เส้นทางนี้จะทำให้มองหาพวกมันได้ง่ายมากขึ้น แถมพวก monster ที่เกิดรอบๆนี้ เรายังรู้จักพวกมันดีอีกด้วย ฉันก็เคยได้ยินเกี่ยวกับลาน่าทองคำมาเหมือนกันนะ คุณสามารถอยู่อย่างฟุ่มเฟือยได้หลายปี ถ้าหากคุณพบพวกมัน นี่คือสิ่งที่หนึ่งในนักผจญภัยในโรงเตี๊ยมพูดน่ะ แปลว่าเธอรู้เกี่ยวกับมันอยู่บ้างสินะ งั้นก็ประหยัดเวลาได้มากเลยล่ะ เขายังพูดอีกด้วยนะว่า นอกจากพวกมันจะเร็วมากแล้ว ถึงคุณจะโจมตีมันได้ มันก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้รับความเสียหายอยู่ดี นอกจากนี้ยังมีกรณีที่คนจดจ่อกับการลากลาน่าทองคำมากเกินไป จนถูกล้อมไปด้วย monster จำนวนมากด้วยค่ะ หืย มีนักผจญภัยหลายคนเลยที่ต้องจบชีวิตเพราะพวกมัน ใช่แล้วที่นี่น่ะไม่เหมือนในเกม หากตายแม้แต่ครั้งเดียวก็จบกัน โดยปกติแล้วก็ไม่มีใครสร้างตัวละครขึ้นมา เพราะอยากตายก็เถอะ เพราะงั้นลาน่าทองคำอาจไม่ง่ายอย่างที่คิดก็ได้ ลาน่าทองคำมีความเร็วและพลังป้องกันที่สูงมาก และไม่ใช่แค่นั้น พวกมันน่ะยังต้านทาน debuff ทั้งหมดได้อีกด้วย งั้นพวกเราก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยสินะคะ ถึงมีดที่เอลมาสั่งให้ฉันมาจะมีผลกับศัตรูที่มีพลังป้องกันสูงมากก็เถอะค่ะ แต่ฉันก็คงทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดี แล้วก็ความเร็วของฉันคงตามมันไม่ทันแน่เลยค่ะ ที่จริงแล้วลาน่าทองคำมีความเร็วที่ 67 และมีพลังป้องกันที่ 200 ใช่แล้วล่ะ รถถังทองคำแบบนั้นน่ะ ถึงจะมีมีดเล่มนั้นก็คงทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ ความเร็วของมันมากกว่าตัวตลกที่ว่องไวอย่างลูสถึง 2 เท่า และก็มากกว่าอัศวินเกราะหนักอย่างเราถึง 3 เท่า และด้วยพลังป้องกันถึง 200 ถึงเราจะใช้ skill ป้อมปราการ ก็คงสร้างความเสียหายให้มันไม่ได้ แม้แต่แต้มเดียวอยู่ดี แถมการเจาะเกราะ 15% ของมีดเหล็กทะลวง ก็ไม่เป็นผลกับมันเหมือนกัน ฉันว่านี่มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ไม่เป็นไร ฉันมีแผนอยู่ ทุกอย่างจะอ่อนแอถ้าเธอรู้จักพวกมันดีพอ แต่หรือว่าเอลมาซังจะมี skill ที่โจมตีลาน่าทองคำได้เหรอคะ ฉันไม่เคยได้ยินว่าอัศวินเกราะหนักมี skill แบบนี้เลยนี่คะ ฉันหวังพึ่งเธออยู่นะรูธ ฉันเหรอคะ จากเลเวลที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ เธอน่าจะมีแต้ม skill เหลืออยู่ 8 แต้มสินะ ใช้แต้มทั้งหมดกับ skill กายกรรมของคนโง่ได้เลยนะ แล้วเธอจะได้ 2 skill ที่ช่วยพวกเราล่ามันได้มากเลยล่ะ คือว่าฉันก็ดีใจที่คุณหวังพึ่งฉันอยู่หรอกนะคะ แต่ฉันคงไม่มีความสามารถแบบนั้นหรอก เอลมาซังก็น่าจะรู้ดีนี่ เอาล่ะ ลูส รีบวิ่งเท่าที่จะทำได้เลย ค่ะ ดูเหมือนว่าเราจะจัดการมันได้ไม่ยากนะคะ แต่มันไม่ใช่เป้าหมายของเราในตอนนี้ มันสามารถเรียกพวกของมันมาได้นะ แต่เอลมาซังแน่ใจเหรอคะ ว่าตอนนี้เราสามารถโฟกัสแค่ลาน่าทองคำได้ ด้วยเลเวลทักษะของเอลมาซังแล้ว ฉันคิดว่าเราสามารถล่า monster ตัวอื่นในระหว่างที่ตามหาได้นะคะ เราคงจะเลเวลขึ้นได้สัก3เลเวลเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอก เลเวลของพวกเราตอนนี้น่ะเหมาะกับการล่าลาน่าทองคำมากที่สุดแล้วล่ะ มันหายากมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าเรามองหาพวกมันอีกสักวันแล้วก็เราน่าจะเจอพวกมันสัก2ตัวก็ได้แล้วนะ มันหายากมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ แต่ นั่นล่ะ มูลค่าของลาน่าทองคำ แต่ว่า skill มหาโชค เลเวลจะสูงแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจอพวกมันอยู่ดี เพราะงั้นถ้ารู้สึกไม่พอใจหรือรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็บอกฉันได้ตลอดเลยนะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะตามเอลมาซังไปทุกที่เลยค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่า นั่นมัน ลาน่าทองคำ ลาน่าทองคำไม่คิดเลยว่าจะเจอตัวแรกไวขนาดนี้ monster ลาน่าทองคำเลเวล 40 HP 2/2 MP 36/36 จะเจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ เอลมาซัง ทำยังไงดีคะ หายใจลึกๆไว้ รู้ถ้าจะจับเจ้านั่น ก่อนอื่น เธอต้องใจเย็นๆก่อนนะ ค่ะ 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 เธอใช้แต้ม skill ทั้งหมดแล้วใช่ไหม ค่ะ ค่ะ สอง skill ที่เอลมาซังบอกก่อนหน้านี้ ฉันได้มันมาแล้วค่ะ เอาล่ะ ทำตามแผนของเรากัน ฉันจะคอยดักลาหน้าทองคำอยู่ตรงนี้ รูทเข้าไปจัดการมันได้เลย นี่ รูท ไม่เป็นไรนะรูทเธอทำได้ เธอทำได้ ถึงเธอพลาดก็ไม่เป็นไรหรอกนะ หายใจลึกๆเข้าไว้ หายใจลึกๆเข้าไว้ ลุยเลยนะคะ ไว้ใจฉันได้เลยค่ะ ลาน่าทองคำจะเริ่มวิ่งหนีเมื่อตรวจจับศัตรูในระยะ 4 เมตรรอบตัวได้ บังเอิญว่าห้องโถงของ dungeon นี้มีความกว้าง 4 เมตรพอดี ถึงแม้จะยืนสุดขอบกำแพงก็ยังโดนลาน่าทองคำตรวจจับได้อยู่ดี ทำให้เข้าถึงตัวมันได้ยากมาก แต่ว่า นั่นก็ต่อเมื่อเราพูดถึงอยู่บนพื้นแล้วนะ กายกรรม ฉันไม่ยอมปล่อยให้หนีไปได้แล้วค่ะ Double Illusion ภาพมายา ทางเดินแคบๆเหล่านี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะผ่านภาพลวงตาเหล่านี้ไปได้ และเจ้าลาน่าทองคำนั่นยังขี้ขลาดมากอีกด้วย มันไม่กล้าที่จะโจมตีกายภาพดูด้วยซ้ำ นอกจากมันไม่ได้รับผลของ debuff ทำให้มันไม่ได้รับผลกระทบจากงุนงงหรือว่าสับสน แต่ว่ามันไม่ได้มีความสามารถในการมองทะลุภาพมายาได้ เอลมาซัง มันวิ่งไปทางนั้นแล้วค่ะ และจุดอ่อนอีกอย่างของ skill ของมันก็คือย่ำเงาสามารถใช้กับมันได้ ปัญหาก็คือเราจะใช้ย่ำเงาได้สำเร็จไหม แม้ว่าทางเดินจะเล็กและลาหน้าทองคำจะมีความเร็วมากกว่าเราถึง 3 เท่า บวกกับเงาของมันมีระยะแค่ 30 เซนติเมตรก็ตาม แต่ว่าฉันไม่มีทางทำพลาดหรอกนะ หินที่เราได้ซื้อมาพร้อมกับเหล็กมีดทะลวง เนื่องจากมันมีพลังรักษาที่ค่อนข้างต่ำเลยไม่ค่อยมีคนใช้ แต่ว่าหินเวทมนต์รักษาใช้ MP หมุนเวียนมานาเพื่อปลดปล่อยแสงแห่งการรักษา เราสามารถใช้มันแบบนี้ได้ ยำเงา เสร็จฉันละเจ้าลาหน้าทองคำ